อ่าอย่าฟันศอก ตีกันแล้วกระยา เครียดก็ยังไงกันนะครับเอาตามนั้นนี่ละมูกันตรงนี้ละว่ากัน เอา มันมาละใส่เลย นักมวยเป็นแต่ชิวแล้ว หน้ามั้ง นักมวยหิวเบียร์แล้ว
เอาไปเนี่ย
เอาเลยเบียร์เลย เอาจะยกก่อน
เอา
อ๋อจำไม่ได้ไปเนี่ย
จับแล้วจับแล้ว
เอาเลย
มวยยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับระหว่าง
จบเอา
เอาโซ่ต้องชนะขาดเกม
โอ้
เอาเอาเอาตามเกมตามเกม มันสองเดียวตามเกม
โอ้โห ระหว่าง นี่มวยมันมัน
เสมอเก่งมาแทง
มวยมันมันยกครับ โอ้หมัดฮุกครับหมัดฮุก
ตามเกมพี่ตามเกมมาเลย
ตามเกมเลยนะครับ
เสียบเจ็บเสียบ
ห้ามตัดห้ามฟันศอกนะครับห้ามฟันศอก
หมดแล้วเสือหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอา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 โอ้ยเอาผมเชี่ย
แย่
แยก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 เอา เอาคนสองเอาคนสองเอาเอา
อันนี้มวย
เฮือ
โอ้
เฮือไม่ยังอ่ะ เฮ้ย ไม่ยังไม่ยังเฮ้ยหมดแล้ว
ตะเกียบกินแล้ว
เดี๋ยวคอยเป็นกรรมการกลางเอง
เหงื่อไหลแล้วครับตอนนี้เหงื่อกำลังไหลครับ ปากแดงตอนนี้ โอ้โห
มา
ว่าผมเงยพอได้อยู่แต่ว่าเหมือนเงยโดดใจกันนี่ละ
เอา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ตอนนี้แดงนำ
โอ้ยางยังโอ้โซ่อะ
มวยย้อนยุคนะครับมวยย้อนยุคกระชับมิตรนะครับกระชับมิตรระหว่าง
ส่งไปแล้ว
เนี่ยออกคนนี้ซ้ำตุ้มเตะมาเอ้า ซกซกโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเยอะเยอะ
เข่าครับแทงแทงเลยครับกันนี้กันนี้ครับโอ้ตบซ้ายตบขวา
มาออกมาออกมา เอาส่งยี่สิบมา
โอ้มวยมัน เสียงปีดังขึ้น
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วส่งยี่สิบมาแล้ว
โอ้
แยกแยกแยก มามา กลางพื้นที่กลางพื้นที่เอา จบ
อย่าหาทำเด้อมึงจำไปบัดนี้
โอ้ขวาหนักมากครับ ระวังหมัด
อุ้ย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 
เสาแล้ว เมาแล้ว
save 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 นะ save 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 โอ้ละ นวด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 เร็ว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 นวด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  นวดนวดนวด ถึงควางก้อนถึงควางก้อนหายใจมาทันแล้วน่ะ รีบทองรีบทองรีบทอง รีบทองรีบทองรีบทอง
โอ้ไปแล้วว่า
น้ำเงินนะครับน้ำเงิน
มาเนี่ยเตี้ยเว้ย
น้ำไม่น้ำนะ
อ่อนวัน
ตอนนี้มวย อันนี้ยัง
ไฟจะเป็นลมแล้วนะคะ
แดงยังเฉยๆนะครับตอนนี้อาการแดงยังโอ้ขนาดแดงทำงานหนักนะครับ
อา spoil ไปเลยครับอา spoil ไปหนึ่งร้อยเลยครับอา spoil ไปหนึ่งร้อยเลยครับไหวไหม
อัดฉีดน้ำเงินนะครับสองพันครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้ไปเลยสู้
ว่าอะไร เดี๋ยวว่ายังยังยังเจ้า
ไอโคยังไงไอโคเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ เออใช่เอา โอ้
โอ้ตอนนี้
อืมเที่ยวดีๆเที่ยว
น้ำเงิน พักพักพักโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อะไร
ยัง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 
พักอ่ะ
เดี๋ยวให้พักเดี๋ยวจับเวลาอยู่
อีกแป๊บนึงแป๊บนึง
ตรงหน้าทั้งหมด
จับเวลาอยู่ครับ
เจ๊บ๊ายบาย
ชิว
น้ำเย็นจังไหม จะมากินเบียร์เด้อ จะมากินเบียร์ โอ้ยฝีมือ
อย่าดมมิอย่าดมมั้นี่ อย่าดมอย่าดม
เอายาดมมาให้คุณโซ่เนี่ย
อย่าหาทำ
เอายาดมไม่น้องพี่มียาดมวะเอายาดมมานะ
อย่า สูสีสูสี
ตายตายยาดมมาให้โซ่นะโซ่ดู
โอ้ตอนนี้ยังสดสดอยู่นะครับ
เอาเวลากดเปเลยเดี๋ยว
ไปเลยไปเลยเอา
นี่นะครับ
หันใจลึกหันใจลึก
รุ่นเทาๆนี่ต้องห้ามหมดแดงสม
ยกที่หนึ่งผ่านไปนะครับผม ชกทั้งหมดสามยกโอ้ไม่ธรรมดาครับผม แข็งแรงครับแข็งแรง
คุณเก่งกินเบียร์บ่อยนะคะน้ำคนกินเบียร์บ่อยแต่เชิญดี
บ้านกรรมการแม่เมื่อ
ก็เป็นมวย
มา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 หาข้อศอกหาข้อศอกหาข้อศอก
อ่าเปิดเพลงเปิดเพลงครับวันนี้
เอา
เสียงปีมาครับ
ยก ยกที่สองนะครับ
ยกที่สอง
ปีปี สลับ
อ๋อปีให้ได้คนเดียว
เตะขวาซ้าย เอว น็อกกันว่าน็อกกันว่า หมดแล้วเอาเล่งเอาเล่งเอาเล่ง อย่ามองมันครับอย่ามองไว้อย่าดมไว้เลย
เฮ้ยมึงมึง
โอ้ โหแข็งมากครับโอ้ยบัดหนักยับเข้าไปเต็ม เต็มกรามนะครับแต่ไม่ลงนะครับ โอ้หนักมากครับตัวนี้ อาวุธหนัก
เอาออกอาวุธแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแยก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 
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมันยศ
เอา เอา ไหวปะดิไหวปะดิไม่ไหวบอกนะพี่
ไหว ไม่ไหวบอลนะครับไม่ไหวบอลนะครับไม่ไม่มีกติกา ที่แน่ นี่ดูเชิงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปสองถึงว่า
เฮ้ย
ไปแล้ว
ดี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 
อีกยกเดียวยกเดียวยกเดียวครับยกเดียว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้
ซอกซอกซอกเอ้า
กรรมการไม่ว่าคุณเลยว่า
ซอกซอกซอกเอ้าเร็วเร็ว
นั่นแหละ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย ดีมือเถอะวะ ดึงยาวว่าวะ เฮ้ยดึงยาวว่าวะ
นักฆ่าร้อยศพ
ดับ
เริ่มจะคุมเกมได้แล้วครับ
เอาซอกเร็ว เร็ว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 
ทำตัวแตกครับ
ไหวปะดิ
ไหว ไหวบ่บ่ไหวบ่ไหวชูมือเลยบ่ไหว
ไหวเอาไหว
ก็ไหวย้อนผ่าเลยว่าเดี๋ยวผ่าขาว่าถ่ายย้อนเนื้อเขาก็ไหวอ่ะ
โยนขา
เอาซอก
บ่ไหวบอกไม่ไหวบอกนะครับไม่ไหวบอก
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย เอาซอกเร็วเร็ว
โอ้ย
ซอกอีกเอา ซอกเร็ว เร็วซอกเร็วเร็ว
ล็อกเลยล็อกเลยเก่งล็อกเลยหนูเก่งล็อกเลย เฮ้ยเฮ้ยล็อกเลยล็อกเลยล็อกลมเลย
พ่อพ่อ พ่อพ่อเด้อ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ซอกเออเอา
เราเหลือมันมันหนาเราเหลือเสื้อเราเหลือ
ไหวพอดี
เออไม่ไปดูมาชิ่งนะเว้ย
สิบปีเนี่ย
สิบวิสิบวิสิบวิครับหมดยกสองหมดสิบวิเตรียม
เตรียมน้ำเร็วเตรียมน้ำ
เตรียมน้ำเตรียมน้ำเตรียมน้ำไว้เตรียมน้ำไว้
โอ้ เอาใจเพิ่งเอาคนมาสิ
อ่าพักพักพักนวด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 
นั่ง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 เว้ยนั่งนั่งนั่งก่อน
ไหลท้องอย่างเนี้ย ไหลล้มท้องเนี่ยไหลล้มท้องอย่างเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหลล้มท้องอย่างเนี้ยไหลล้มท้องอย่างเนี้ย
ตอนเนี้ย ไฟแดงกำลังเป็น
ก็ตั้งมวย
พอเด้อ
พลิกล็อกว่ะ
สิแม่เพียงวะ
ไฟแดงน้ำหมดเด้อไฟแดงต่อนะคะไฟแดง
พลิกล็อกก็ดีว่ะ พลิกล็อกสูบเบี้ย
พลิก
ต่อ
พลิกล็อกตัวเองออกออกแล้ว
เดี๋ยวกดทองแล้ว ไฟแล้วหายใจเต็มที่
เอาเอาเต็มที่เอาเต็มที่เอาเต็มที่เอา
ไฟแดงเป็นต่อนะคะ
กดทองแล้วลงไง
วัน
บอกคุณต่อเลยครับ
ว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าถ่ายมาทางนี้หน่อย
คุณต่อคุณต่อ
เป็นต่อนะเป็นต่อ
โอ้เก็บอากาศเก่งนะวะเบิดแล้วนะ
ต่อนะ
หมดด้วยกันน่ะ
เก็บอากาศเก่งเลย
หมดถึงมัดหัวไปเกือบน็อกวะแล้วมันทำไมมันโล่งเลยเหรอ
ลูกออกอากาศครับวะ
โอ้
เร็วเร็ว
ป่วยพี่ก่อน ไปเลย
อย่าดมดิ
บอลบอบ้อมมันเนาะถ้ามีบอบ้อมเนาะขึ้นใจเนาะเอ้า
เมื่อกี้ยังสดชื่นอยู่เดียวนี่
ทิ้งลึกใครทิ้งลึก
โอ้ดมยาไหม
กูตีบริเวณเลยเก่ง
เออ
มึงเบียดตีนะ
อะไรทิ้งลึกเอาเอาเอา
เออตีอะไรเลยตีแห้งดีเลยแห้งใครนั่นอยู่
หนาวครับหนาวหนาว
หาสุตี้ห่วงคือยังนี่
อันคู่นั้นต่อไปนะครับไปเยี่ยก่อน
สามคนสามคน
ไอ้ดีมก็ไป
เสียแล้วเนี่ย
ไอ้ดีมก็ไอ้นิ้วต่อไป ว่าใส่นวมเลยใส่นวมเลย
นี่เพราะอะไร
เป็นลมซะเนาะไฟน้ำเงินเป็นลมซะเนาะ
ไฟบอก
ไม่ได้ไปถืออาวุธเนี่ยเป็นรถไม่ได้ถืออาวุธเนาะ
กระชับมิตรกระชับมิตรกระชับมิตร
ลงมาเร็วนี้
การโยกมวยที่สวยครับแข่งกันโยกนะครับคนนี้
กรรมการก็กระตุ้นใช่ไหม
กระตุ้นระเบียงนักมวยบอกอาวุธพี่ ยืนได้ครับ
นักมวย
อีกยกเดียวครับอีกหนึ่งยกสุดท้าย
เอาเอา
จับมือก่อนจับมือก่อน
จับมือก่อนจับมือ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้ม
สอง เอาทีมวยสารครับเว้ย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
ไปยอมไปยอมไปยอมไป
ยกสุดท้ายขยันหน่อยยกสุดท้ายแล้ว
ขยันหน่อยขยันหน่อยแล้วกู้ขยันหน่อยแล้ว ขยันตั้งการหน่อยแล้ว
โเลยโเลย
ตอนนี้ศักดิ์ศรีค้ำคอครับไม่ยอมนะครับ
คนสุดยอดแล้ว
อืม ไล่แขนโอ้
โอเค ไปแล้ว
ซบ
เรียกลูกสาวเป็นเด้เนาะ ทิ้งไปไหนเลยวะ
โอ้ย
เฮ้ยสอง เฮ้ย ได้นะคะ
ยกสุดท้ายแล้วครับ เอายกสุดท้ายแล้วเอา
สี่หนึ่งแล้วสี่หนึ่งแล้ว
บอกแล้วมีกว่าไม่ดีว่ะ
ไปไปไป
สมรักคำสิงห์เลยมือเนี่ยวะคือสมรักเหรอวะ
ออกอาวุธเนี่ย
เอาซบโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
โอ้ยยืนโดนโคตรตัวอ่ะ
แดงน้ำหมดเลยนี่แดงน้ำหมดเลย
ไทยแล้วไทยแล้ว
เดินเดินเดิน เดินเดิน
ยกสุดท้ายไว้ยกสุดท้าย แยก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 
หมดยกครับอ้าว เสมอเสมอเสมอ เก็บเก็บคะแนนเก็บคะแนน
อย่าดมขอนะอย่าดมนะ อย่าดมอย่าดม
หลังการชก
มีคลิปขึ้นอยู่ มีคลิปขึ้นอยู่ มีคลิปขึ้นอยู่
อันนี้
มีคลิปขึ้นอยู่
ตากันเลยมันมาขึ้นเราเด้อตากันเลยมันมาขึ้นเราเด้ อ ขึ้นแล้ว หาอะไรเสียเบียร์ปกติ
เลย
โอ้ครับ
มึงมีฟันสองเนี่ยเบียร์เล่นนั่น
ขอแฟนมาสว่าง
เสียคะแนนอยู่มึงมีฟันสองยังไง ฟันสองเหลือปุ๊บว่านาเนี่ย
เดี๋ยวมาดิ เรื่องไหมครับตอนนี้
ไอ้จังแล้วก็ก้าวรถไปฟันสอง มีอดมไม่มีอดมนะ
เอาจะดมไม่ดมจะดม
เนี่ย
ไหนเล็กๆลุกขึ้นลุกขึ้นเอาแขน
เร็วเร็วเซ่รอ
เอาแขน ลุกเอาแขนก่อนดิ
หายใจลึกหายใจลึก
ลุกเอาแขนก่อนดิ
มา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 จังหวะนี้เดี๋ยว
ลุกเอาแขนก่อนดิ
เออ
โอ้แกยังสดอยู่เลย
โอ้นั่งฝ่ายแดงยังสดๆอยู่เลยครับ
แกบอกเราอยากเจอน้ำฝน
โอ้ แน่แน่แน่
เจอน้ำฝน
จะมีการแก้มือไหมครับจะมีการแก้มือไหมครับ
พี่เด้
จะมีการแก้มือไหมครับ
หลังจากที่หายใจไป
ถ้าว่าขันมือพี่เอาตีกันเลยเนาะเนาะ
โอ้หนักไงอยู่